สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนออนไลน์ By คุณครูผ่อง ในหน่วยการเรียนรู้โลกของแมลงค่ะ เนื้อหาสาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในกิจกรรมออนไลน์ ในหน่วยโลกของแมลง สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้มีดังต่อไปนี้นะคะ สาระที่ 1 ชื่อประเภทของแมลง สาระที่ 2 คือ รูปร่างลักษณะของแมลง สาระที่ 3 ที่อยู่อาศัยและอาหารของแมลง สาระที่ 4 ประโยชน์และโทษของแมลง สาระที่ 5 การป้องกัน ตนเองจากแมลงที่มีพิษนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้ครูผ่องมีเพลงหนอนผีเสื้อมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าเรื่องที่เราจะเรียนกันดังต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรกันนะ ใช่แล้วค่ะ ผีเสื้อแสนสวยนั่นเอง ก่อนที่เจ้าผีเสื้อจะเติบโตมานะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่า เจ้าผีเสื้อเติบโตมาจากอะไรเอ่ย ก่อนจะเป็นผีเสื้อนะคะ เริ่มต้นจากการออกไข่มาเป็นเจ้าหนอนกระดึบกระดึบนั่นเองค่ะ และเมื่อถึงเวลา เจ้าหนอนก็จะชักใยขึ้นมา ห่อหุ้มตัว กลายเป็นดักแด้ค่ะ เมื่อผ่านระยะเวลาไปสักพักหนึ่งนะคะ เจ้าดักแด้ก็จะกลายเป็นเจ้าผีเสื้อแสนสวยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูผ่องก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้โลกของแมลงชนิดต่างๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักรูปร่างลักษณะของแมลงกันค่ะ แมลงจะประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆดังนี้นะคะ ส่วนหัว ส่วนอก และก็ส่วนท้องค่ะ ซึ่งส่วนหัวนะคะก็จะประกอบไปด้วยหนวด1คู่ มีปากและก็มีตาค่ะ ถัดลงมานะคะก็จะเป็นส่วนอกส่วนท้องค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยขา6ขา และก็มีปีกค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักรูปร่างลักษณะของแมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างที่อยู่ในจำพวกของแมลงกันค่ะ ครูผ่องมีตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ แมลงตัวแรกที่จะพาเด็กๆไปรู้จักก็คือ ผีเสื้อ หรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า butterfly แมลงตัวต่อไปนะคะก็คือแมลงปอ หรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า dragonfly ต่อไปนะคะเด็กๆ เจ้าตัวนี้ก็คือ เต่าทอง หรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า ladybug นั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวที่4ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะว่า ตัวอะไร ผึ้ง หรือชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่า bee นั่นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะ คือแมลงอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แมลงวันหรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า fly นั่นเองค่ะ แมลงตัวสุดท้ายนะคะ มดค่ะ อ่านชื่อภาษาอังกฤษพร้อมๆกันก็คือ A ant มดนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักชื่อของแมลงไปบ้างแล้วนะคะ บางส่วนน่ะ ครูผ่องก็จะพาเด็กๆมารู้จักประเภทของแมลงต่อกันเลยค่ะ แมลงสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ คือแมลงปีกอ่อน และก็แมลงปีกแข็งค่ะ แมลงปีกอ่อนนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย แมลงที่มีปีกใส ปีกบาง เช่น แมลงวัน ผึ้ง ผีเสื้อ ยุง แมลงปอ แตน และก็มดนั่นเองค่ะ ส่วนแมลงปีกแข็งนะคะ ก็จะมีปีกด้านนอกที่เป็นทรงแข็ง เช่น แมลงเต่าทอง แมลงสาบ ด้วงบางชนิดนะคะ แล้วก็แมลงทับนั่นเองค่ะเด็กๆ และอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เราใช้แบ่งประเภทของแมลงก็คือ แบ่งออกเป็นแมลงมีพิษ และก็แมลงไม่มีพิษนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งแมลงมีพิษนะคะ ก็จะได้แก่ผึ้ง แตน ต่อ หรือมดบางชนิด เช่นมดตะนอยนั่นเองค่ะ ส่วนแมลงที่ไม่มีพิษนะคะ เด็กๆ ก็จะได้แก่แมลงจำพวก ผีเสื้อ แมลงปอ ตั๊กแตน หรือด้วงบางชนิดค่ะ หลังจากที่เด็กๆรู้จักประเภทของแมลงแล้วนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า เจ้าแมลงพวกนี้อาศัยอยู่ที่ไหนกันบ้างนะ มีใครพอจะทราบไหมคะ วันนี้ครูผ่องก็จะมาบอกด้วยค่ะว่าที่อยู่อาศัยของแมลงมีอยู่หลากหลายมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น ในน้ำบางชนิดอาศัยอยู่ในดิน บางชนิดก็จะอาศัยอยู่ตามเปลือกไม้ค่ะ บางชนิดก็จะทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะ และสุดท้ายก็จะอาศัยอยู่ในบ้านของคนค่ะ เช่นแมลงวัน แมลงหวี่ แมลงสาบ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารของเจ้าแมลงค่ะ อาหารของแมลงก็จะมีหลากหลายเหมือนในรูปเลยนะคะ บางชนิดก็จะกินพืชเป็นอาหาร เช่น แมลงเต่าทอง ตั๊กแตน จิ้งหรีดต่างๆนะคะ บางชนิดก็จะกินสัตว์ที่ตัวเล็กกว่าตัวเองนั่นเองค่ะ บางชนิดก็จะทานอาหารจากน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เช่น ผึ้ง ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะก็คือยุง ยุงก็จะทานเลือดของมนุษย์ และก็เลือดของสัตว์เป็นอาหารค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของแมลงกันค่ะ ประโยชน์ของแมลงนะคะ ได้แก่ภาพที่1นะคะ ก็คือจะเป็นอาหารของคนและก็สัตว์นั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่2นะคะ ก็จะมีแมลงตัวเล็กๆนะคะ ช่วยผสมเกสรดอกไม้เพื่อขยายพันธุ์พืชค่ะ ภาพที่3นะคะ ก็จะเป็นแมลงบางชนิด ก็จะช่วยกันกำจัดวัชพืชศัตรูพืชได้ด้วยนะคะ อย่างภาพที่ 4 ก็จะเป็นภาพผีเสื้อแสนสวย ก็จะมีไว้ให้สวยงาม ควบคู่ไปกับธรรมชาติของเราค่ะ สุดท้ายนะคะเด็กๆ สามารถนำบางส่วนไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้ด้วยค่ะ อย่างเช่น การนำเส้นใยจากหนอนไหม ไปทอผ้าไหมนั่นเองค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าแมลงไม่ได้มีประโยชน์อย่างเดียวนะคะ แต่แมลงยังมีโทษอีกค่ะ เด็กๆเห็นภาพแรกไหมคะ ภาพแรกเป็นภาพใบไม้ที่เป็นรู เพราะว่าถูกเจ้าหนอนหรือเจ้าแมลงกัดกินพืชผลทางการเกษตรของเรา แล้วเราก็จะได้รับความเสียหายนั่นเอง ผักผลไม้บางชนิดก็จะถูกเจ้าแมลงกัดกิน ก็จะไม่สามารถนำไปขายได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ แมลงบางชนิดก็จะเป็นพาหะนำเชื้อโรคค่ะ อย่างเช่น ยุง เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออก และก็โรคมาลาเรียนั่นเองค่ะ รวมถึงแมลงวันและก็แมลงหวี่ แมลงสาบด้วยนะคะ ก็จะนำพาความสกปรกและก็เชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ สุดท้ายแล้ว พวกแมลงที่มีพิษต่างๆ อย่างเช่น ต่อ แตน ผึ้ง มด ถ้าหากว่าเราไปถูกตัวมัน แล้วก็ถูกมันต่อยนะคะ เด็กๆก็จะเกิดอาการปวดบวม เพราะว่าบางคนอาจจะแพ้พิษของเจ้าแมลงจำพวกนี้ค่ะ จนถึงขั้นอาจเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องระมัดระวังตนเองจากแมลงที่มีพิษกันด้วยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะในหน่วยโลกของแมลง วันนี้เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ